โพ่นขี้ดินกับปานนั้น ปวกกับปานนั้นพุ้นนะ พี้ มาเบิ่งพี้ ปื๊ด นางพญาปวก พุ้น โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ เฮ้ย เอาไปขั่วกินคือสิมันแซ่บเนาะ พี้เงา ตัวนี้คืออีหยังนี่ ตัวนี้ปวกแน่นอนเลย เออ เอาแน่มึง กัดหาตัวนี่ เอ้ย นี่ตัวใหญ่ ต้องใส่แนวหางอย่างค่ะ โอ้ย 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 เอายาแล้วมาฉีดพุ้นนะ อู้ย โอ้โห โอ้โห แก้ว พี่ อู้ ตีโทษตีถังกะละมังกูแตกนะ ปวก มีแต่โตแบบหัวใหญ่ เทิงปวกเทิงแมงเม่า
เตรียมเก็บเห็ดปวก